จัดให้เพิ่น
อึ่งช็อตค่ะ
ค่ำคืนนี้มีแต่เราสองคน
อึ่งช็อตฟีเวอร์เลยค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องครับ หนึ่งสองสาม อ่ะ สมใจอยากครับพี่น้อง แด่ความสำเร็จ เป็นไง
ก็แซ่บตัวน้องถามพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้คนครับกลับมาพอกันคือเรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผมมื้อนี้ผมก็น้องเบียร์พาพี่น้องมากินอึ่งช็อตสไตล์เขยอุบล
<laughs>
เนาะ
อึ่งช็อตฟีเวอร์ค่ะบ่กินบ่ได้ค่ะพี่น้องหลังไมค์มาหลายแฮงค่ะ
โอเค เนาะ น้ำลายแตกมืออะไรกันน้ำลายแตกครับเห็นพี่ๆเพิ่นกินในช่องเนาะโอ้น้ำลายแตกทนบ่ไหวครับพี่น้องมา
แม่นค่ะ
ก่อนจะไปกินน้ำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ได้ด้วยครับผมผักกับกระสมีรากหอมชู สลัดยังก็
ค่ะ
สุญญากาศบ่ นะครับผมพี่น้องแล้วก็
ออร์แกนิกจ้ะ
แจวเลยพี่น้องเลย
แจ่ว
คืนนี้เราจะดื่มด่ำกันอย่างมีความสุข
บรรยากาศตอนแรกค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องครับ ได้แล้วบ่ ไปกินน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆด้วยครับ
มาค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวลองน้ำก่อนรู้ยมื้อนี้คืองามแท้เนาะจัดสม หน้าตาเพิ่นเด้ ถือใจเพิ่นหลายพี่น้อง จัดให้เพิ่น
อึ่งช็อตค่ะ
ค่ำคืนนี้มีแต่เราสองคน
อึ่งช็อตฟีเวอร์เลยค่ะพี่น้องค่ะ
เบิ้งบ้านนี้เพิ่นกินเนี่ยนะพี่น้องครับ มาพี่น้องมากินน้ำกันครับผม ไปเลยครับพี่น้อง
จ้า
กินน้ำกันได้ครับโอ้ยเนาะแก้วก็เป็นตะงามนี่แก้วงามนี่
เดี๋ยวอยากกินจิ้มแจ่ว
บ้านนี่ เบิ่งมันกินแนวใด พอดีช็อตครับพี่น้องเนาะวันเนาะ
พอดีอยู่
พี่น้องครับ นี่ครับเนี่ย เป็นยังไง น้ำลายแตกน้ำเจ้าวัน
ก็แซ่บตัวเนาะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ
มันเนาะ
จำเจ้าค่ะ
ผมก็เป็นอึ่งคนนั่น แด่ความสำเร็จ เป็นไง
ก็แซ่บตัวน้องค่ะพี่น้องค่ะ
ขาอ่อนกินเลย
อุ้ย พี่น้องคะ อึ่งมันแบบว่า ตัวพอดีกินค่ะพี่น้องค่ะมันบ่ได้ตัวใหญ่แห้งจ้ะ เบียร์ ได้มาแบบเป็น มีไข่กับบ่มีไข่ค่ะ อันนี้บ่มีไข่เบียร์ลองเอามาเฮ็ดช็อตเนาะค่ะ อ่ะป๊าป๊าข้าวเหนียวค่ะ
ใส่มากับน้องเล็กน้องเล็กแบ่งให้พุละโล
แม่นค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับผม
น้องเล็ กว่าอันเห็นเอื้อยก็อายอยากกินน้องเล็กก็เลยแบ่งมาให้ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับน้องเล็ก น้ำลายแตกยาวๆอยู่
ค่ะ พอดีชาวบ้านเพิ่น หามาได้เนาะค่ะ อุ้ยแซ่บป๊าป๊า นำแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
กัดบังเล่า ให้มันหอม
สุดยอด อึ่งสดค่ะ
พี่น้องกัดบังเล่าสักก่อนเลยพี่น้องเลยให้มันหอม
ต้องจำแจ่วแบบนี้ค่ะ จำไปเลย
จำไปเลยเพิ่นว่า พี่น้อง เพิ่งเด้อพี่น้องครับ ใส่เสยบอกออกพี่น้องกินอย่างเดียว
สุดยอดจ้ะ กรอบแห้ง กระดูกพลอยแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
พอดีกิน
ปาด
สิบ่เมากินบัดเนี่ย <laughs> บอกไปเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องมาบอกม่วนบอกหัวกันครับ ผู้ใดบ่ทันนอนมาเลยพี่น้องเด้อ
กินตอนแรกค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยจนไม่ได้กินหอมชู่ไหม <laughs> แซ่บอึ้งหลาย หอมชู่ก็ยังขายคือเก่าด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
จะบาท
กิโลละ130 บาทจ้า ต้นมันก็กินได้ค่ะพี่น้อง
แซ่บ
ขวดเจียว
อืม อืม แซ่บหลายพี่น้องกัดซะก่อนเนี่ยกัดมันหอม กัดซะก่อน
เพิ่นประดับดอกไม้มาพร้อม
ประดับให้มันสมน้องเบียร์เพิ่น ผู้หญิงน้ำเนาะ ผู้หญิงกินน้ำก็สิว่าโดด ไอ้โหดโพดก็บ่ได้แล้ว <laughs> ให้เพิ่นน่ากินนะครับ โอ้ยพี่น้องเนี่ย
เลยจ้ะ
พี่น้องครับ 1 2 3อ่ะ
อืม อืม
สมใจอยากครับพี่น้อง
อืม <chuckles> กรอบ อืม
เมาเด้อกินไร ปอกบ่ ปอกบ่ได้
แบบนี้ก็แปลกดีคือกันนะคะพี่น้องคะ
เนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ คนผู้ริเริ่มเฮ็ดนี่เพิ่นก็ไอเดียแบบอันนี้คือกันเนาะค่ะ
คนไทยเก่ง เก่งครับ
บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็ลองเฮ็ด แปลกใหม่ค่ะ
จะว่า
จัดเรียงลอง เฮ็ดเบิ่งเพื่อความสวยงามเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <chuckles>
คันบ่ถึกใจแพ้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องเนาะ
ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
กระแสมันมาแห้ง
ค่ะ
มันก็ คือ อะไรมันเป็นแซ่บเพราะก็จะเห็ดเนาะ อีนี้ครับพี่น้องก็พี่น้องเห็นหนักเขาซื้อมาก ซื้อของมากินนี่มันเป็นแซ่บเนี่ยไปซื้อมันบ่พี่น้อง
มันโตพอดีคำค่ะ โตพอดีคำค่ะพี่น้องค่ะ <chuckles>
เนาะ น้ำใส่กับพอดี
อืม
ดอกไม้เห็นดอกไม้มันงามพี่น้องอยู่หลังบ้านนี่นี่อยู่ที่สวนนี่ล่ะ เอามาเสียบมันก็น่าผมว่า ใครก็มันลวนถิ่มดอกไม้ ดอกอย่างเพื่อนดอกกระจรเพื่อน ดอกยังนอ ดอกยังบูพี่น้องเพื่อนเอิญครับ ผมจำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นดอกไม้มงคลนี่แหละครับ อยากได้ครับเด้อเอามาใส่ก็ดี เพื่อความสวยงามพี่น้องปลูกแล้วไข่ก็มันโลนถิ่มนะครับ
อืม
เอาเลย
เอาเลยค่ะ ให้ป๊าป๊า <chuckles> แบบ
ผักก็บ่ได้กิน ลืมกิน
ข่าตะไคร้
ข่าอ่อน
ใบมะกรูดแซ่บค่ะ ข่าอ่อน หอมแฮงค่ะ กินเบิด แซ่บ เสียดาย
เอาไหม
เลย
ข่าอ่อนพี่น้อง
<laughs>
หอมหอม หอม ขอบคุณครับ
เอาข่าไหม
ต้องกัดซะกันมันหอมพี่น้อง ส้มแข้ว ส้มแข้วตัวเพราะว่ากัดบักนาว โอ้ย มันหอมแล้วพี่น้อง พี่น้อง
พอดีกินเนาะ ว่าบ่ พอดีกินพอดีแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลีเด้ค่ะนี่
ข่าอ่อนเนาะ มีอย่างไรเงี้ยจุ แม่มาให้
ชอบค่ะ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดปะคะ จิ้งหรีดเนาะ
บรรยากาศอีกแล้ว
บรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ
เจ้ามันเนี่ย คือไปกินอึ่งช็อตกันเลย มาพามาสั่งอย่างสั่งบรรยากาศ
บรรยากาศหน้าบ้านเลยค่ะพี่น้องค่ะ กินอยู่หน้าบ้านนะ
เมาละบาดนี่ เมือละบาดนี่ <laughs> เอาพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ด้วยครับผม ผมกับน้องเบียร์รับรองว่าสิพัฒนาในการกินรูปแบบอาหารขึ้นเรื่อยๆครับ บ่ให้พี่น้องผิดหวัง กราบขอโทษขออภัยครับ ในการกินมูมามหรือเว้าบ่ถูกต้องเนาะ
ค่ะ กราบขออภัยนำค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วก็ถ้ามันไปบ่ถูกใจไผนี่ อาหารเซตนี่ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับผม
ขอโทษขออภัยนำจ้า
สำหรับมื้อนี้ผมสองคนขอลาไปก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า